เวลามีความทุกข์อย่าวิ่งหากาม ถ้าโยมไม่ถ้าโยม ใช้วิธีแบบนี้นะ ชีวิตจะไม่มีวันมีความสุข เวลามีความทุกข์อย่าวิ่งหารูปเสียงกลิ่นรส มันจะล่อให้เกิดความสุขชั่วคราวหลังจากนั้นมันจะวิ่งตลบหลังกลับ กิเลสจะตลบหลังกลับ โยมจะไม่มีความมีความสุขไว้แท้จริง จะหาความสุขไม่เจอเลยถ้าวิ่งหากามตลอด ทุกครั้งที่มีความทุกข์มีกายใจเป็นที่พึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ทุกข์มาแต่เหตุเมื่อเปลี่ยนเหตุใหม่อยู่กับกายใจให้ชำนาญ ฝึกคุ้นกับความสงบให้ชำนาญ ทุกข์จะค่อยหายไปเอง อย่าวิ่งผิดทางถ้าวิ่งผิดทางชีวิตจะไม่มีความสุขเลยนะ เพราะกามนั้นเป็นของร้อนมันทำให้มีความสุขนิดเดียวแต่ยังตลบหลังกลับเลยนะโหเผาใจทุกข์มากมายมหาศาลนั่นเอง เออแล้วก็เรื่องทำในรูปแบบสำคัญนะทำในรูปแบบมีเวลาฝึกร่วมกันก็ได้หรือว่าไม่มีเวลาห้ามทิ้งก่อนนอนห้านาทีสิบนาที ครึ่งชั่วโมงก็ยังดีมันเป็นการเปลี่ยนเส้นทางการเดินทั้งหมด และมันเป็นการกลับมาที่ความสงบเหมือนได้กลับบ้านนะ นะเมื่อใจสงบมันก็เหมือนกลับบ้านนะอยู่กับความร่มเย็นในจิตใจชีวิตมันก็ร่มเย็นมันจะเริ่มเปลี่ยนเส้นทางการเดินทั้งหมดนะ จากที่มันฟุ้งหนักๆทุกข์หนักๆเครียดหนักๆก็กลับมาที่ความสงบ นะ